สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงนะครับทำนายดวงตามกลุ่มธาตุและกลุ่มดาวราศีวันนี้จะพูดถึงชาวธาตุดินครับราศีพฤษภราศีกันและชาวราศีมังกรนะครับเรามาดูคำทำนายและดวงชะตาของคุณในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับว่าเรื่องดีๆข่าวดีสิ่งดีๆเป็นผลด้านอะไรสำหรับดวงชะตาของคุณบ้างเรามาดูแต่ละราศีกันเลยครับว่าเป็นผลด้านอะไรลำดับที่1นะครับคือชาวราศีพฤษภนะครับก็ต้องบอกเลยว่าชาวพฤษภเองเนี่ยมีดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวประจำดวงชะตานะครับยังไงซะแล้วในเดือนนี้เองเนี่ยก็เป็นผลดีมากๆนะครับเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเข้ามาโคจรอยู่ในดวงชะตาในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นผลให้ชาวราศีพฤษภโดดเด่นมากๆครับมีโอกาสกับเรื่องของการงานและมีโอกาสด้านโชคลาภและเรื่องของการเงินอย่างโดดเด่นตกเป็นลำดับที่1เลยครับในจาก12ราศีนะครับถือว่ามาแรงมากๆสำหรับชาวราศีพฤษภครับได้รับโอกาสพิเศษได้รับรางวัลพิเศษได้รับเงินพิเศษนะครับได้รับงานพิเศษทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยกระเตื้องขึ้นมาในเดือนนี้ครับใครที่มีหนี้นะครับหรือว่าติดหนี้รอการชำระหนี้จะได้แก้ไขเรื่องหนี้อย่างหมดจดรวมถึงใครที่มีลูกหนี้นะครับก็จะได้เงินหรือว่าได้โอกาสด้านการเงินเข้ามาแบบง่ายๆในช่วงนี้นะครับก็ถือว่าผลตอบแทนก็ดีมากๆรวมถึงได้จ็อบพิเศษได้งานพิเศษเนี่ยเข้ามาเพิ่มด้วยนะครับสร้างความมั่นคงสร้างการดูดีนะครับหรือว่าส่งเสริมชีวิตให้ดูดีมากยิ่งขึ้นในเดือนนี้ครับลำดับที่2นะครับคือชาวราศีกันครับต้องบอกเลยว่าชาวราศีกันเนี่ยมีดาวพุธนะครับเป็นดาวประจำดวงชะตาเลยทำให้เดือนนี้เองเนี่ยส่งผลกับเรื่องของการงานเป็นพิเศษครับความสำเร็จที่มาจากการลงมือทำนะครับหรือว่าความสำเร็จที่มาจากการมีทักษะที่ดีนะครับในสัมมาอาชีพหรือว่าในความรู้ที่คุณมีเองเนี่ยจะได้เอามาต่อยอดในเดือนนี้นะครับการสื่อสารการพูดคุยการเจรจาเนี่ยส่งผลต่อเรื่องของการเงินหมดทุกด้านเลยครับงานที่เกี่ยวข้องกับการที่พูดนะครับหรือว่าเป็นนักพูดนะครับหรือว่าเป็นนักที่ จะต้องใช้การสื่อสารนะครับหรือว่าการค้าขายเนี่ยผมตอบเลยว่าชาวราศีกันจะทำได้ดีมากๆในเดือนนี้ครับอะไรที่เคยหยุดชะงักกับเรื่องของการงานนะครับจะขับมาโดดเด่นอีกครั้งในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับถือว่าเป็นผลดีด้านของความสำเร็จการใช้ทักษะและการพูดด้านการสื่อสารถือว่าดีเยี่ยมมากๆสำหรับชาวราศีกันในเดือนนี้ครับลำดับที่3นะครับคือชาวราศีมังกรชาวราศีมังกรเนี่ยมีดาวเสาร์นะครับเป็นดาวประจำดวงชะตาส่งผลต่อความก้าวหน้าในสัมมาอาชีพการมีชื่อเสียงในสัมมาอาชีพนะครับหรือวางแผนอะไรที่รอการบรรลุเป้าหมายจะประสบความสำเร็จในเดือนนี้ครับส่งผลต่อความรับผิดชอบนะครับมีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานทำให้ตัวคุณเองเนี่ยได้รับการอุปถัมภ์แบบลับๆนะครับในเดือนนี้เองเนี่ยมักจะมีคนเข้าหาและช่วยเหลือคุณแบบลับๆเช่นคนในครอบครัวเดียวกันเองเจ้านายหัวหน้าที่ห่างๆกันไปนะครับหรือเพื่อนที่ห่างกันไปแล้วกลับมาหากันนะครับมีโอกาสได้ติดต่อกันเรื่องงานหรือมีคนเอางานเอาเงินมาให้ในเดือนนี้สำหรับชาวราศีมังกรนะครับชาวราศีมังกรอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นขาลงมาตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมเดือนนี้เองเนี่ยจะมีโอกาสดีๆและมีช่องทางการเงินแบบลับๆเข้ามาช่วยเหลือคุณอยู่ครับทั้ง สามราศีนี้เองเนี่ยเด่นมากๆกับเรื่องของการงาน เด่นมากๆกับเรื่องของความสำเร็จครับในกลุ่มชาวธาตุดินนี้บอกเลยว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยเขามาแรงจริงๆครับ